ไม่ใช่โดนัลด์ทรัมป์เปิดคำทำนาย ลอบสังหารผู้นำระดับโลก จุดเริ่มต้นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามจะเกิดขึ้นอีก ไม่ใช่แค่เฉี่ยวหู ส่วนดวงเมืองไทย ปี หกเจ็ด ว่าหนักแล้ว ปี หกแปด หนักกว่านี้หลายเท่า และจะมีการสูญเสียบุคคลสำคัญ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ มาถึงครึ่งปีแล้ว ปีนี้ต้องบอกว่าผมเคยทายเรื่องดวงเมืองไว้ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสาหัสสากรรจ์เลยทีเดียว โดยเฉพาะคำทำนายที่พูดถึงตั้งแต่เรื่องของบ้านเมือง สงครามโลก รวมถึงเรื่องของเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆ ที่พูดไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เราจะมาย้ำกันอีกทีว่าสิ่งที่ผมพูดไปนั้น มันมีเรื่องและเค้าลาง และคำทำนายที่มีความแม่นยำแค่ไหน ผมได้เขียนเค้าโครงคำทำนายของดวงเมืองและดวงโลกไว้ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนั้นก็ยังอยู่ในการบรรพชาอุปสมบทอยู่ หนึ่งในข้อนั้นผมได้พูดถึงเรื่องของการลอบสังหารผู้นำระดับโลก ซึ่งได้เขียนไว้ชัดเจนมากๆ ดังนั้นข่าวคราวล่าสุดที่คุณเห็นก็จะมีการลอบฆ่าผู้นำของประเทศสหรัฐ ซึ่งอยู่ในภาวะของการหาเสียงอยู่ นั่นก็คืออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมได้เคยทำนายไว้ แต่หลายคนหลายท่านอาจจะได้เคยได้ฟังคำทำนายจากโหรา หรือนักพยากรณ์อื่นๆ เช่น บาบาวันก้าเป็นต้น ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมทำนายนั้น จะย้ำว่ามันจะเป็นการลักลอบยิงผู้นำระดับประเทศ และจะทำให้เกิดชนวนสงครามโลกครั้งที่สาม ฉะนั้นเคสของการลอบสังหารประธานาธิบดีในครั้งนี้ ผมยังถือว่ายังไม่อยู่ในข่าย หรือคำทำนายที่ผมได้ทายไว้ ถึงแม้เรื่องราวจะมีความตรงกัน บังเอิญจากสิ่งที่ทำนายไปก็ตาม ซึ่งคุณจะเห็นว่าเมื่อหลายวันที่แล้ว จะมีเรื่องข่าวที่ช็อกโลก เกี่ยวกับการคู่แข่งขันประธานาธิบดีสหรัฐ ก็คือโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งปรากฏว่าถูกยิง แต่ไม่เสียชีวิต กระสุนเฉี่ยวไปโดนบริเวณหู ก็ทำให้เกิดข่าวดังไปทั่วโลก เช่นเดียวกัน เมื่อข่าวสารเหล่านี้ดังขึ้น เขาก็จะไปย้อนคำทำนายของนักพยากรณ์ที่อยู่ในระดับโลก ซึ่งนักพยากรณ์ที่โดดเด่นมากที่สุดก็คือ บาบาวันกา ซึ่งได้ทายไว้ว่าในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการลอบฆ่าหรือลอบยิงผู้นำระดับสูง เรื่องของการลอบยิงหรือลอบสังหารผู้นำระดับประเทศระดับโลก หลายคนคิดว่าผมคงไปจำคำพูดของบาบาวานก้ามา แล้วก็มาทำนาย ผมจะตีความและทำนายให้ละเอียดมากกว่านี้ สำหรับเคสของการลอบยิง หรือสังหารผู้นำระดับประเทศ ที่จะเป็นการก่อชนวนสงครามมันจะเป็นผู้นำที่จะต้องถูกลอบสังหารและเสียชีวิต ไม่ใช่แค่ยิงเฉี่ยวหู ฉะนั้นย้ำอีกทีว่าเหตุการณ์ลอบสังหารผู้นำระดับโลก ระดับประเทศนั้นยังไม่ถึงที่สุดของคำทำนายที่ผมได้ทายไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ติดตามและดูข่าวต่อไป ฉะนั้นถ้าเกิดอีกทีมันมีเหตุการณ์นี้ซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าผมก็จะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศและหนึ่งเดียวในโลกที่พูดถึงเรื่องการลอบสังหารผู้นำระดับสูงของโลก ชัดเจนที่สุดในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉะนั้นเรามาติดตามข่าวกันอีกทีหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าสโคปนี้ถ้าจะแคบลงมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้นำที่ไปเกี่ยวพันกับการก่อสงครามทั้งหมดในตอนนี้ ฉะนั้นก็ต้องดูดีๆ ตอนนี้มีผู้นำที่สองท่าน คือปูตินที่ล่าสุดได้ไปเยือนซึ่งกันและกัน นั่นก็คือประเทศเกาหลีเหนือ สองคนนี้เป็นคนที่ฝักใฝ่และหมกมุ่นสงครามมาก ภาพเหล่านี้มันจะวนกลับมา ในฝั่งเอเชียนอกจากเกาหลีเหนือแล้ว จีนเองก็ยังเป็นประเทศที่น่าห่วงสำหรับการเข้ามาสู่ในเรื่องของการก่อชนวนสงคราม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูจุดพลิกผันหลายๆอย่าง สำหรับดวงเมืองไทยที่เราจะย้ำกันมากๆเลยก็คือ เรื่องของเศรษฐกิจ การเมือง เรื่องปากท้องของคนไทย ใครที่เป็นแฟนคลับของไพ่พรหมยาน จะรู้ว่าปีนี้ปีมะโรงเป็นไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ ฉะนั้นไพ่ใบนี้จะบอกว่าประเทศไทยตอนนี้กำลังป่วย คนที่กำลังหมดแรง แล้วก็อยากจะนอนพักฟื้น รักษาตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นในปีนี้ทั้งปี แล้วเศรษฐกิจการเงิน การอยู่ของคนไทย มันก็จะไม่ต่างจากไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์เลย ถ้ามีโอกาสดูหน้าไพ่ชัดเจนมาก ปีหกเจ็ดผมพูดตั้งแต่ปลายปีแล้วว่าปีนี้ให้ระวังหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นปีมังกรเศร้า ประเทศไทยจะพบกับความลำบากยากเข็ญ ข้าวยากหมากแพง คนจะหมดแรงในการทำมาหากิน ชีวิตของบุคคลระดับสูงจะสูญสิ้น ราชการทหาร ตำรวจ ก็ระวังเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน รวมถึงเรื่องของปากท้องของคนไทยปีนี้จะหนักหนาสาหัส จะกลืนไม่เข้าขายไม่ออกลำบากมากในการกินการอยู่ในช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจในปีนี้เป็นปีมังกรเศร้าอยู่ ตราบใดยังไม่เข้าปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด แต่คุณเชื่อไหม ปี หกเจ็ด ว่าหนักแล้ว เข้าปี หกแปด เมื่อไหร่ การงานการเงิน การทำธุรกิจของคนไทยจะแย่กว่านี้ ถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ที่เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าฉุดดวงเมืองของประเทศไทย เมื่อขึ้นสูงสุดก็จะมีการสูญเสียตกต่ำสุดเช่นเดียวกัน ฉะนั้นการสูญเสียครั้งใหญ่มันจะทำให้บ้านเมืองรับเคราะห์แทนประเทศไป แล้วก็จะทำให้บ้านเมืองรื้อฟื้น แล้วเกิดขึ้นมาใหม่ นับหนึ่งใหม่ เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ และยอมรับมันให้ได้ เช่นเดียวกันกับเรื่องของการกินการอยู่ของคนไทย ตั้งแต่ครึ่งปีหลังจนถึงสิ้นปี ก็ยังห่วงว่าถ้าตราบใดการทุจริตคอร์รัปชันการเมืองที่ยังไม่เสถียร การโกงกันอย่างหน้าด้านๆในสังคมไทยก็ไม่มีทางที่จะรื้อฟื้นดีขึ้น เศรษฐกิจก็ติดขัดไปหมด ต่อมาในส่วนเรื่องของการเมือง การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ และคนที่ทุจริตผิดกฎหมาย จะทำอะไรก็จะติดขัดไปหมด เงินที่แจกให้รากหญ้าหมื่นหนึ่ง ก็ผ่านมาจะปีกว่าแล้วยังไม่ได้ เพราะว่าเงินในระบบมันไม่มีหมุนเวียนเยอะขนาดนั้น เศรษฐกิจปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่โหดร้าย เป็นปีมังกรที่หมดแรง มังกรเศร้าจริงๆ ในส่วนเรื่องของการเมือง การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ และคนที่ทุจริตผิดกฎหมาย การเล่นพรรคเล่นพวก เล่นพ้อง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีเรื่องของการเรียกร้อง ให้พูดถึงเรื่องความถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมอันดีงาม และบางครั้งดวงเมืองไทย เวลาทายไป โดยเฉพาะดวงนักการเมือง อาจจะมีคลาดเคลื่อนได้ เพราะว่าบางครั้งความชั่วก็ทำให้คนที่มีอำนาจ เปลี่ยนดวงชะตาตัวเองได้ด้วยเงิน เงินสามารถง้างได้ทุกอย่าง สร้างด้วยทุกสิ่ง หมายความว่ามีเงินสามารถทำอะไรก็ได้ ซึ่งยังเป็นยุคที่คนไทยยังอยู่ในวังวนของการใช้อำนาจของนักการเมือง และผลประโยชน์ ทำให้เรื่องของสิ่งที่ควรจะแก้ไขเบื้องต้น กลับไม่ทำ โดยเฉพาะเรื่องปากท้อง เศรษฐกิจ การกินการอยู่รากหญ้า เรื่องการเมืองดูกันยาวๆ เพราะท้ายสุดแล้ว เมื่อฝูงหมาป่าอดอยากยากแค้น ก็จะแล่นเข้าหากัน เพื่อที่จะขย่ำกัน ฉะนั้นคุณจะเห็นนะ ครึ่งปีหลัง มันจะมีการวิวาท การปะทะ การแตกแยก การห้ามหันกัน แล้วก็มีการแตกความสามัคคี การหักหลัง การทรยศจะเกิดขึ้น ในเหล่าของนักการเมือง การเปลี่ยนแปลงรัฐบาล ยังเป็นเรื่องที่อ่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ก็คอยดูกันต่อไป แต่สุดท้ายอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลง และผมทายผิดเสมอว่าทุกอย่างถูกง้างด้วยอำนาจของเงิน มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า ที่เราไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากวงจรธุรกิจการเงิน ไม่ใช่ธุรกิจการเมือง คำทำนายโดยอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ